หล่อเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม นี่เลยครับกำแพงกันดินของเราครับ แล้วเดี๋ยวไปดูหน้างานกันครับว่าเราติดตั้งกำแพงกันดินกันยังไงครับผม ครับเอามาวางปุ๊บครับเราก็ต้องจัดให้ได้ระดับแนวเอ็นนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลืออีกไม่เท่าไหร่ น่าจะวางเสร็จครับวันนี้ งานวางท่อรอบโกดังครับผม ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม เป็นท่อระบายน้ำนะครับ ที่เราติดตั้งคู่กับกำแพงกันดินครับผม หลังจากที่ทีมงานของเราวัดระดับ ได้ทุกต้นแล้วครับเราก็จะนำแผ่นรั้วสำเร็จรูปครับมาเสียบลงไปครับผม งานของเราจะเสร็จรวดเร็วมากครับเพราะงานของเราเป็นงานสำเร็จรูปเกือบหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นคานคอดิน กำแพงกันดินรั้วสำเร็จรูปครับ แถวที่3ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผมแผ่นแรกของแถวที่3ครับ ก่อนใส่แผ่นแรกเราก็จะปูนก่อมาก่อก่อนนะครับแล้ววัดระดับน้ำทุกครั้งครับผม ทำงานเร็วมากครับ แผ่นผนังของเราครับ ช่างนัททุยครับวันนี้กะว่าจะเสร็จไหมครับฝั่งนี้ครับผม เสร็จแล้วครับแน่นอนครับผม มาอีกแผ่นหนึ่งแล้วครับ ท่านใดสนใจเอาไปทำเป็นผนังรั้วติดต่อสมพงษ์ได้เลยนะครับผมนี่ครับ มาแล้วครับ เอาขึ้นไปแล้วครับส่วนงานฐานรากครับผมได้ทำการติดตั้งเจโบเรียบร้อยแล้วครับ ทำการวัดระยะดึงแนวเสร็จครับผม ได้เทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อีกประมาณ 2-3 วันครับเสาจะเข้ามานะครับทำการติดตั้งเสาก่อนครับไซต์งานนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับผมเราจะทำเสาขึ้นโครงหลังคาก่อนครับ ก่อนที่จะปรับพื้นแล้ว วางวายเมทเทปูนนะครับผมนี่เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการขึ้นของโครงสร้างโกดังไม่ว่าจะเป็น เสาวายแฟงครับหรือว่าจั่ว โครงทัดต่างๆครับผม นี่เลยครับมาลงของกันหน้างานแล้วครับ โกดังสำเร็จรูปของเราครับผม เราได้ทำการประกอบเพจเจาะรู เชื่อมวัดระยะที่หน้างาน วัดระยะที่โรงงานเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมมาประกอบกันที่หน้างานครับผม นี่ครับ พอของมาส่งครับ ทีมงานของเราจะตรวจเช็คก่อนครับว่าเสาได้ขนาดตามแบบไหมครับ ตัวนี้จะเป็นชุดจั่วนะครับผม จะทำการวัด ระยะครับ ก่อนขึ้นติดตั้ง มาเช็คกับแบบ สวัสดีครับลุงช่างครับตอนนี้ลุงช่างกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ก็คือปรับไอ้น็อตเจให้มันเข้ากัน เพื่อเวลาเราตั้งเสาแล้วเราไม่ต้องหาเยอะ
อ๋อ
คือตั้งแล้วมันจะตรงเลยใช่
ตรงเลยเราไม่ต้องมาคอยปรับระดับที่หลังแต่อาจจะมีปรับบ้างเล็กน้อยถ้าระดับน้ำไม่ตรง
ใช่ใช่ นี่ ใช่
อ๋อนี่เสาต้นแรกของเราครับถูกส่งไปที่มุมขวาของโกดังครับ เตรียมติดตั้งครับ นี่ครับ เพจของเสาก็จะลงมาที่รูที่เจโบเราได้ติดตั้งไว้ครับ แล้วก็จะทำการขันน็อตครับ ต้นสุดท้ายครับเสร็จเรียบร้อยครับผมวันนี้ ลุงช่างครับตั้งเสาวันนี้ติดปัญหาอะไรมั่งไหมครับผม
ไม่ติดครับ
ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ
ครับราบรื่นดี
ราบรื่นดี โกดังหลังนี้ครับ2 เดือนแล้วครับ ที่เราสร้างกันมาตั้งแต่งานฐานรากงานคานคอดิน งานรั้วสำเร็จรูปครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ก็เหลือ ทำกำแพง สูงขึ้นมา1 เมตรครับ เหลือก่อฉาบ เตรียมส่งมอบแล้วครับ โกดังขนาด 14 คูณ 20
Give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all.